เตะบอลแล้วพี่น้องกลับบ้านแล้ว นักกีฬา ขึ้นรถพร้อมเฮ้ยขาหลังสิใส่แม่อีกว่าตาท่อง ไปแล้ว มาเด้อมาเด้อท่อง เฮ้ยเฮ้ยขาหลังท่องท่องท่อง ขาหลังไงง่องเลยท่อง คุณนาย คุณนาย ยืนซื้อคิงนิ่งแต่นอกคุณนาย ไปไปไป ไปไป
ปลาแดกให้ละสองร้อยครับ ปลาแดกมาครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปลาแดกปลาแดก นั่นละสองร้อยครับคือ
นั่นนั่นนั่น นั่น นั่นเห็นพี่เขาแล้วไปบนนี่
มือล้างมัดแค่นั่นนะเอว
โอ้ย โอ้ย
มาก็อยู่ดีแต่ว่า
ไปบ่ได้
อยู่ให้คนเขียนให้ขี่อย่างดีเลย
มวนปันยังเหรอ
ไปเล่นขี้ตมมาแต่ทางใด
โอ้ยเล่นมาแต่เฮียนก็เลยไปเล่นดินอยู่นั่นไปเตะบอลมา พอทองคำออกกำลังกายติ
ขี่เลาะเล่นซื่อๆนี่เนาะ
หาเลาะสาว ยามมื้อแลงค่ะกะ สร้างเพิ่นก็ออกกำลังกายย่างออกกำลังกาย ไปแล้วยังก็สิหนักแท้ <laughs> เจ้าเจ้า คุณนายคุณนายคือตาเหลียกเหลียกฮะ
เออแล้วก็กลับขึ้น
ฮะคุณนายคือตาเหลียก
แล้วก็กลับขึ้นมา
ตกหลุมแล้วนะ คุณนายตาเหลียกเลย อิหยังวะสิรอดบ่ คือบ่มีคนไปนำ พ่อคือบ่ไปนำ
เออเอออย่าไปอย่าไป
อุ้มว่าบ่เป็นหยังอุ้มสิปกป้องให้เอง
กูโป้ไม่เบิ้ง
เออเอาไม้เบิ่งให้ปกป้องเบิ่ง ไป
ไปถอยหลัง บอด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 
เสียวบอลลง
บอดลง บอดลง
เออนางลงคุณนายนางลง
กูโป้ข้างใน
สิปกป้องคุณนายเองเอาบอลออก
เอาบอลออกเอาบอลออก เอาบอลออก เอาบอลออก มามาไม่ต้องเป็นยังดอกบอล
เฮ้ยเฮ้ย เจ้าเจ้า สิปกป้องคุณนายเตะ ไม่ผู้ใดเข้ามาใกล้ได้เลย เออ ไปไปไป <laughs> ดูความน่ารักของสาวอุ้มนะคะ อยาก อยากปกป้องมีตัง เจ้าบอลออกให้ยันมีตังเกะกะ เอา <laughs> อย่าว่าคุณนายสำบายเด้อคุณนายยืนหุดอยู่ สิรอดบ่คุณนายว่า สิรอดบ่น้อคุณนาย ไปเลยส่งอุ้มเขานอน <laughs> อหย่างขาอ่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มามา เอออย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
เข้าไปอย่าเข้าไปต้นบักม่วงป้าป้า ต้นบักม่วงแม่ได้น่ะนะสิบ่ได้กิน โอ้ยตัวประกัน
รอดแล้ว
หอดแล้ว ถึงอย่างปลอดภัยนะคะ ถึงแล้วอย่างปลอดภัย
ลงลงตัง ตังลง ตังลงมา โอ้ผ่าน นี่คือร่วมกันเลย น้องเจ้า เจ้าไว้ร่วมกันเลยสิ ฮะ
เอาไว้ในกันเลย สิได้นอนบ่ ขึ้นนี่
มาตังมา อุ้มมา
หักกะหักโพดเบิ่งบ่ให้ผู้ใดเข้าใกล้ได้
มา
เอาอยู่ออกแล้วรถ
เตะบอลออกลาเตะบอลออก เตะออกเตะออก
บอนไผบอนอุ้มติ มาจนหอดกกหลักคุณนาย
มาเร็วมา
ไปบ่ได้ตัวประกัน
มาพี่ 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 มา มา
แนมอิหยัง แนมเพื่อนข้างบ้าน คุณนายแนมเพื่อนข้างบ้าน
มาเร็วเร็วเร็ว
เร็ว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 
มามา มา มา มาบนไฟให้เร็ว มา เดิน ยก ยก เออ เอา เอาเอา อืม เอา ไป
ห่วงตังห่วงตัง ย่านตังหาย
เงินหาย โอ้ย เอา เนี่ย
อืมอืมอืมรถจะไปแล้วนั่น เออ
มามา เอา
ขอบคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่าน ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญเข้ามาแล้วก็ซอย กดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ